เราคือพรรคประชาธิปัตย์ เรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย อันมั่นคงประชาชนต้องเป็นใหญ่เทิดทูนไว้สถาบันองค์ราชัน บริหารด้วยกฎหมายแห่งนิติรัฐ
JD Pool กระบี่เราคือบริษัทสร้างสระว่ายน้ำออกแบบสระว่ายน้ำเราสร้างเสร็จภายใน 10-20 วัน พร้อมรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง 10 ปี ไม่ว่าจะเป็นสระประเภท IP Liner Pool Granite Composite Pools Concrete Pool Tropical Spa Pool และเรายังมีอ่างจากุซี่ตู้อบซาวนาสปา และจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำทุกชนิด JD Pool มาตรฐานระดับโลก มีมาตรฐานการผลิตและโรงงานระดับสากล เป็นบริษัทรายแรกของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐาน ISO 9001 ถึง 2000 ติดต่อ JD Pool กระบี่โทรศัพท์ 075 623 178 075 623 179 JD Pool กระบี่ตั้งอยู่เลขที่ 12 ถนนมหาราช ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ www.jd.pools.com JD Pools World Class Standard ISO 9000 มาตรฐานสากลระดับโลกที่คุณไว้วางใจ JD Pools
จี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ ไม่ยากอีกแล้วครับสำหรับการหาของฝากจากเมืองกระบี่ให้ประทับใจ ทั้งความอร่อย ราคาถูกใจ อาหารทะเลแปรรูปราคาถูก ขนมเต้าซ้อ ขนมขบเคี้ยวมากมาย เรามีโรงงานผลิตเอง ต้องยกให้ร้านจี้ออและถ้าหากว่าคุณกำลังนึกถึงและต้องการเครื่องประดับมุกกระบี่เพิร์ลเป็นของฝากที่ประทับใจกับไข่มุกน้ำเค็มแท้ ราคาถูกกว่าท้องตลาดเพราะเรามีฟาร์มเลี้ยงมุกเอง มีใบรับประกัน และอีกมากมายสำหรับเครื่องประดับที่ทำมาจากไข่มุก รอคุณอยู่ที่ร้านกระบี่เพิร์ลและถ้าหากว่าคุณเหนื่อย แวะจิบกาแฟสดสักนิดสิครับ เดินตรงมาเลยที่ร้านรักกาแฟ เรามีกาแฟสดและขนมอร่อยๆ ให้คุณรับประทาน พิเศษของคุณนั่นคือ ฟรีอินเทอร์เน็ตทั้ง 3 ที่นี้ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาดจากสี่แยกคลองจิลาดมุ่งหน้าไปยังอ่าวพระนางเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น อย่าลืมนะครับจี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาด
เราคือพรรคประชาธิปัตย์ เรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย อันมั่นคงประชาชนต้องเป็นใหญ่เทิดทูนไว้สถาบันองค์ราชัน บริหารด้วยกฎหมายแห่งนิติรัฐ เป็นธรรมต่อชนทุกเชื้อชาติเสมอภาคเท่าเทียม
Facebook ของคุณยิ่งลักษณ์ ในเนื่องในโอกาสถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 5 ธันวาคมดันเอารูปของรัชกาลที่ 8 ใส่เข้าไป และปรากฏว่าในหมู่บ้านเสื้อแดงบางหมู่บ้านก็เอารูปรัชกาลที่ 8 ตั้งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็ตั้งข้อสังเกตว่าอดคิดไม่ได้ว่าระดับอย่างนี้ผิดพลาดได้ยังไงทำไมเปลี่ยนในหลวงจากรัชกาลที่ 9 ไปเป็นรัชกาลที่ 8 มีนัยยะอะไรอยู่ในใจหรือ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับขอบพระคุณมากครับคนกินเหล้าทุกคนไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองเมา แต่เราต้องดูพฤติกรรมทั้งในอดีตและปัจจุบันว่าเขาเมาจริงไหมและเขากลางหรือเปล่า
ปณิธานคุณธรรม นำการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ มุ่งนำพาเศรษฐกิจให้ก้าวไกล พรรคประชาธิปัตย์
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ในสภานะครับ โดยที่คุณเฉลิมอยู่บำรุงได้ มีอาการค่อนข้างที่จะหลายคนก็บอกเหมือนกับคนเมานะครับ ซึ่ง เป็นพฤติกรรมที่ทุกคนเห็นว่าไม่เหมาะสมในฐานะที่เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรี และก็เป็นผู้อาวุโสทางการเมือง ก็คงจะมีการสันนิษฐานในลักษณะต่างๆ นานาว่าคุณเฉลิมดื่มเหล้าหรือไม่ เพราะว่าคุณเฉลิมก็บอกตลอดเวลาว่าตัวเองไม่เมา ซึ่งเป็นปกตินะครับ ไม่มีคนเมาที่ไหนที่ยอมรับว่าตัวเองเมา แม้นพี่น้องไปถามได้เลยนะครับ เห็นคนเมาที่ไหนก็ถามว่าเมาหรือเปล่า ทุกคนก็จะยอมรับว่าไม่เมาขณะที่ตัวเองคลานสี่ขาอยู่เนี่ยนะครับลุกขึ้นยังไม่ไหวก็ยังไม่ยอมรับว่าเมา เพราะฉะนั้นการตั้งกระทู้ถามต่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยก็อาจจะเป็นการสูญเปล่าของเวลาของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็เลยไปที่สภาในตอนเช้าของวันอาทิตย์นะครับ 10:30 ผมก็ไปดูกองขยะครับตำรวจพาไปดูว่ากองขยะเป็นกองไว้ตรงข้ามสโมสรรัฐสภานะฮะ ผมก็ไปดูปรากฏว่าเขาเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะเขาเก็บตอนวันเสาร์ตอนเช้าไปแล้วนะครับแต่มันก็ยังเหลือถุงอยู่อีก 4-5 ถุงถุงดำนะผมก็ลองเคลียร์ดูปรากฏว่าถุงที่3ที่ผมเคลียร์ไปเนี่ยผมเคลียร์ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอันเนี้ยมีขวดมีขวดมีขวด <laughs> ผมก็เปิดดูออกมามีโซดาอยู่20ขวดโซดาที่กินหมดแล้วเนี่ยนะครับมีเหล้าสปายไวน์คูลลิ่ง อีก 2-3 ขวดนะครับมีเหล้าผสมนะที่เป็นวอดก้าผสมโทนิคคล้ายๆนะครับอีก4ขวด แล้วก็มี ไม่มีไวน์ไม่มีเหล้ามีเหล้าโชว์ไม่มีไม่มีโซดา ตรงเนี้ยโซดา20ขวดแสดงว่าต้องมีการกินเหล้าในรัฐสภา ใครจะกินนี่เราไม่ทราบถ้ามีโซดาต้องผสมเหล้าแน่ๆก็แสดงว่ามันเป็นตัวที่ยืนยัน ใช่นะแต่อันนี้ยืนยันว่ามีคนบางคนต้องกินเหล้าในสภาผมตรวจสอบไปที่สโมสรรัฐสภาว่าเขาขายไหมขายโซดาไหมขายเหล้าไหมขายเบียร์ไหมเขาบอกไม่ได้ขายเลยยืนยันว่าไม่มีการขายเลยแสดงว่ามีคนเอาจากข้างนอกเข้ามา
เรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย
ร้านจีออเบเกอรี่เปิดบริการแล้วที่ร้านของฝากจีออขนมเค้กใหม่สดจากเตาทุกวันรวมถึงคุกกี้เม็ดม่วงหิมพานต์ที่ขึ้นชื่อถ้ามาร้านนี้ต้องซื้อเค้กส้มและคุกกี้เป็นของฝากติดมือกลับบ้านนอกจากนี้เรายังมีอาหารและเครื่องดื่มในรูปแบบหลากหลายทั้งอาหารไทยและฝรั่งพร้อมกับอาหารที่ผสมผสานกลิ่นไอของปักใต้อร่อยๆชุดข้าวบวกน้ำพริกกุ้งเสียบไข่เจียวกุ้งบวกซุปสูตรดั้งเดิมของร้านจี้ออเรามีอาหารชุดอาหารจานเดียวแบบอร่อยสะดวกรวดเร็วและอิ่มท้องรวมถึงอาหารทานเล่นขึ้นชื่อที่ต้องชิมก็คือไก่กรอบซอสมะนาวและยำจี้ออสูตรเด็ดของร้านบรรยากาศสบายๆแอร์เย็นๆฟังเพลงเบาๆและทานเบเกอรี่อร่อยๆพร้อมด้วยเมนูเครื่องดื่มสุขภาพมะม่วงปั่นสำหรับคอกาแฟลิ้มลองกาแฟปั่นเม็ดมะม่วงและกาแฟเย็นน้ำผึ้งสดที่เป็นสูตรลับเฉพาะร้านเราเท่านั้น ร้านจี้ออเบเกอรี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที
อยากอร่อยแบบไทยๆหรืออิ่มสบายๆสไตล์ฝรั่ง ยังจะรออะไรอีกเพราะความอร่อยแบบนี้มีให้คุณเลือกมากมายอยู่ที่ร้านกระเทียมพริกไทยดำสาขากระบี่กับความอร่อยที่หลากหลายตามสไตล์คุณทั้งไทยและเทศสเต็กสปาเกตตี้หรือเมนูอาหารไทยกาแฟสดน้ำปั่นพร้อมเมนูเด็ดแนะนำอาทิไก่ตะเกียบหมี่กระเฉดข้าวผัดปลาเค็มเบคอนครบเครื่องเรื่องครัวจะนั่งห้องแอร์หรือพัดลมก็มีให้เลือกจะดูหนังดูบอลหรือละครก็เลือกดูเองจะเล่นเฟซหรือต่ออินเทอร์เน็ตก็ฟรี Wi-Fi อิ่มอร่อยแต่เช้าถึงค่ำครบเสร็จที่นี่ร้านกระเทียมพริกไทยดำตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวันตั้งอยู่มหาราชซอย 5 ติดกับร้านเสริมสวยชลดาตรงข้ามโรงแรมกรีนเฮาส์เมืองกระบี่พร้อมรับจัดงานเลี้ยงทุกสไตล์สำรองจองโต๊ะหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 970 4831 ที่นี่ร้านกระเทียมพริกไทยดำ
เราคือพรรคประชาธิปัตย์ เรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย อันมั่นคง
ผมว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการหยิบเอาสิ่งที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนแล้วเปรียบเทียบให้เห็นถึงความเหมือนความต่างระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคการเมืองส่วนหนึ่งเพราะว่าเราถือเรื่องของการ ให้คำมั่นสัญญาเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญความหมายก็คือว่าถ้าพูดแล้วเราต้องทำแต่เราจะเห็นครับว่าหลายครั้งคู่แข่งเราเนี่ยสัญญาร้อย ให้ไม่เคยถึงร้อยเลยครับ แล้วก็ไปสัญญาเรื่องใหม่ ตรงนี้ครับต้องจับให้มั่นครั้งให้ตายแสดงให้เห็นครับว่าแท้ที่จริงแล้วในการ ทำงานในการแข่งขันทางการเมืองนั้นเราเป็นฝ่ายที่ให้ความจริงผมว่าวันนี้ชัดเจนครับในเรื่องของปากท้องในเรื่องของเศรษฐกิจหลายอย่างชี้ให้เห็นว่าพรรคการเมืองใดที่ใส่ใจสนใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนยากคนจน ทำให้เราสามารถตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน30 บาทไม่เคยคิดที่จะขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม แต่สามารถบริหารกองทุนน้ำมันการเงินการคลังให้อยู่ในฐานะที่ดีได้ พี่น้องประชาชนทั่วไป ในขณะที่วันนี้เห็นไหมครับข้ออ้างของรัฐบาลในการขึ้นราคาเหล่านี้เช่นขึ้น NGV บอกเพราะเป็นห่วงว่าปตท.จะกำไรน้อยเกินไป ไม่ใช่ขาดทุนนะครับเพราะว่าตอนนี้ปตท.มีกำไรสะสมพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกมันเดือดร้อนมากจากปัญหานโยบายจำนำค่าครองชีพจะถูกกระชากลง แต่วันนี้ที่ต้องจ่ายแพงขึ้นทุกหนทุกแห่งเกือบสินค้าเกือบทุกตัว นะครับคือความแตกต่างที่เราต้องชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นนะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญเรื่องแรกก็คือเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชน ประการที่สองครับ ในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งในบ้านเมือง ตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยทุกข์มาเป็นเวลาหลายปีจากความขัดแย้งทางการเมือง แต่ว่าการที่จะผลักดันให้สังคมนั้นกลับเข้าสู่ ความปรองดองนั้นมันไม่มีอะไรดีไปกว่าการยึดหลักของความถูกต้องและให้ทุกฝ่ายยอมรับในเรื่องของเหตุและผลกฎกติกาของบ้านเมือง เราพร้อมให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงปี 52 ปี 53 ไม่ว่าจะเป็นที่ราชดำเนินที่ราชประสงค์หรือที่อื่น การเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆรัฐบาลที่แล้วก็ได้ดำเนินการ ท่านนึกออกไหมครับ วันนี้เนี่ยเขาจะ คอยให้มีการตรวจสอบฝ่ายค้านว่ามีข้อเสนอแนะมีความสร้างสรรค์แค่ไหนสร้างกระแสนะครับกับสื่อ
ครับขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านอภิรักษ์โกษโยธินนะครับ ก็อยากจะถามท่านหน่อยครับว่าเรามาสัมมนาที่โรงแรมเนี่ยมียุทธศาสตร์อะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็มาจัดสัมมนาที่ภาคใต้นะครับโดยท่านรองหัวหน้าพรรคถาวรเสนเนียมก็ได้เชิญสาขาและก็ผู้บริหารนะครับ ของพรรคประชาธิปัตย์ใน 14 จังหวัดภาคใต้มาร่วมกันสัมมนานะครับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นอกจากทางประธานกรรมการบริหารของสาขาเนี่ยก็จะมีท่านอดีตหัวหน้าพรรคประธานที่ปรึกษานะครับท่านชวนหลีกภัยท่านอดีตเลขาสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็กรรมการบริหารสสเนี่ยมาร่วมกันสัมมนาในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ทางกรรมการบริหารชุดใหม่ภายใต้การนำของท่านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้มีการวางยุทธศาสตร์ในเรื่องของการที่จะส่งเสริมบทบาทนะครับของพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งโดยเฉพาะยิ่งในภาคใต้ก็ถือว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้รับความไว้วางใจอย่างยาวนานจากพี่น้องประชาชนใน 14 จังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนะครับก็จะพบว่านอกเหนือจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้องค่าครองชีพข้าวของแพงราคาพืชผลทางด้านการเกษตรตกต่ำราคาน้ำมันราคาก๊าซปรับตัวสูงขึ้นซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยวันนี้ทางรัฐบาลเองก็ยังผลักดันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทางพรรคเองก็ได้มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วยกับการรับหลักการของร่างรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์ได้มาร่วมสัมมนากับสาขาพรรคนะครับในพื้นที่14 จังหวัดในภาคใต้ครับ
อยากจะให้ท่านอภิรักษ์นี่ฝากอะไรถึงชาวกระบี่หน่อยครับ
ครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่มีโอกาสได้มาพูดคุยพบปะกับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ซึ่งต้องขอบพระคุณนะครับที่ได้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด จังหวัดกระบี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญมีชื่อเสียงโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งระดับสากลแล้วก็ในประเทศไทยรวมถึงในเรื่องของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะครับพี่น้องชาวกระบี่เองก็ให้การสนับสนุน ให้เลือกสสพรรคประชาธิปัตย์อย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศไทยต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
พวกเราคือชาวประชาธิปัตย์ ผู้ยืนหยัดเป็นพรรคของปวงประชา พวกเราคือชาวประชาธิปัตย์ผู้นำประเทศชาติประชาชนสู่ความรุ่งเรือง